สมภพสถิตล่า รุจิราชินีไทย คู่บุญพระฉัตรชัย สุภลักษณ์อมรการ เอกองค์อนงนาถสุรชาตินารีหาร เคียงบาทพระภูบาล วัตงามอารามตา บวรนิเวศล้ำก็เพราะธรรมทรักษา เย็นด้วยพระเมตตามณมุ่งพดุงชน โน้มองค์สดับดิน ดุจรินสุธาทน เอิบอิ่มยะแย้มยน นิรมานประจักษ์ใจ มงคลมิถุนมาศอภิวาทวราไสย สวมพรถวายชัย ธิรชนสวัสดิ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นางสุริมาสุทธิสัมพัฒน์นายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ และเครือพุทธสมาคมทั่วราชอาณาจักร